กลับมาอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกและขอให้ทุกคนรีบทำกัน เพราะว่าวันนี้ตอนที่ผมอัดนะครับ เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะครับ ไม่วันศุกร์นะฮะแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์มันจะอัปเดตตอน 3 ทุ่มเอาออกแน่ๆครับ หลายๆคนอาจจะเห็นบั๊กแล้วเป็นบั๊กลิงนะครับบั๊กลิงหิวข้าว trade ticket อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกบั๊กหนึ่งที่ผมเคยสอนไว้หลายๆคลิปมากเลยที่ผ่านมาปัจจุบัน 1720 ยังใช้ได้อยู่นะครับ นั่นคือบั๊กทอยไม่จำกัด กล้ามบั๊กกล้ามไม่จำกัด ย้ายไปเซตฟาร์มแรก ย้ายไปเซตสัตว์เลี้ยงแรกนะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวขอฝากด้วยนะครับ DDeed นะฮะ <laughs> มีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ มากมายเลยนะครับ มีทั้งกด gift game pass รับ AFK ฟาร์มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะฮะ แล้วก็เอาเข้าวิเทจรวมถึงเติม Robux ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปฝากด้วยนะฮะ อ่ะ มาคือใครที่อยากรู้นะครับว่าบั๊กนี้ทำยังไง ย้อนกลับไปดูครับ เพราะว่าผมสอนประมาณ 3 คลิปได้แล้ว ที่สอนมาเนาะ <laughs> ประมาณ 3 คลิปไม่อยากสอนทุกคลิปแล้ว ย้อนกลับไปดูได้
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ทำไมบั๊กถึงได้ติดนะครับนี่ผมจะให้ดูว่ามันไม่สามารถยัดได้นะครับ ทุกตัวเลย นี่เห็นไหมยัดไม่ได้นะครับ มันขึ้นว่ามีอยู่แล้ว แต่นี่ครับไม่มีสักตัวเลยเห็นไหมคือปกตินะครับ แมวผมเจ้าแมวตัวเล็กเนี่ยเลเวลอยู่ที่ 25-35 นะครับอัตราการคูณมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ประมาณนี้ แต่นี่ครับคูณ 2 เพราะฉะนั้นผมทำบั๊กติดแล้วเรียบร้อยนะฮะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ ซึ่งวันนี้เราจะเอามา combo กับบั๊กลิงใหม่ combo แล้ว combo อีกบั๊กลิงใหม่ ผมยังไม่เคยสอนแต่หลายๆ คนก็อาจจะดูคลิปไปแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาพูดอีกทีละกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะอย่างแรกที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือลิงครับลิงที่หิวข้าว ใช่ <laughs> ทำไมลิงต้องหิวข้าวเพราะไม่งั้นมันจะ trade ไม่ได้ครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือลิงนะฮะสัตว์เลี้ยงที่เราจะทำบั๊กเราเอาสัตว์เลี้ยงที่เราจะทำบั๊กวางลงไปในฟาร์มของเรา ให้เหลือที่ไว้อย่างน้อย 1 ช่องนะครับ ถ้าเราจะทำสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวก็ง่ายหน่อย อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ผมไม่ได้โปรนะทุกคน <laughs> อ่ะผมวางพวกแพนเค้กไว้ข้างในนะครับ10 กว่าชิ้นนะครับยังพูดใหม่เลยถึงไหนแล้ววะเนี่ยลิงต้องหิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลอะไรก็ตามแต่ลิงต้องหิวนะครับ ไม่มีหลอดอาหารอยู่เลยมันถึงจะ trade ได้นะฮะอย่างต่อไปที่เราต้องเตรียมคือ ticket ครับผมนี่ ticket เจ้าตัวนี้เอาไว้ trade นะครับ วิธีการทำให้เราดูเดี๋ยวผมจะดูก่อนอันนี้คือติดบั๊กของก้ามมาแล้วก้ามไม่มีจำกัดติดมาแล้วนะครับนี่ 2.04 เดี๋ยวผมต้องเอารหัสอีกรหัสหนึ่งเข้ามาก่อนเพื่อในการ trade นะครับ อย่างแรกเลย อย่าลืมนะ เราต้องมีลิงหิวข้าว อย่างที่2คือ ticket นะครับ ส่วนอย่างที่3นั่นก็คือ รหัสอะไรก็ได้เข้ามายืน trade ให้เรานะครับแพนเค้กเอาเรื่องนะเนี่ยแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะตัวรองผมเข้ามาแล้วนี่ตัวรองมาแล้วฮะอย่างแรกเลยระวังลิงไปให้ลิงไปที่บ่อน้ำพุนะครับปึ๊บ จาก2กลายเป็น 2.10 นะอันนี้คือขึ้นมาแล้วนะแต่มันขึ้นน้อยจังวะ <laughs> อ่ะลองเก็บมาใหม่ดิ2.04 กลายเป็น 2.10 นะฮะ เลเวลยังไม่100ผมเอาเลเวล100ไปเข้าตู้หมด เล่นแล้วมันเล่นหมดแล้ว <laughs> กลายเป็น 2.10 อันนี้ ทีนี้นะครับให้เราเตรียม ticket ไว้คือถ้าใครจะทำ bug แค่ตัวเดียวเราก็วางลิงไปเลย7ตัวเนาะแล้วก็ ticket ทีเดียวแล้วก็ trade ไป trade แล้วก็เอาตัวรองรับครับรับ trade โอเคทีนี้นะครับ ให้เราเอาหน้าจอมาสังเกตลิงไว้ลิงอยู่ตรงนี้หิวข้าวที่เราวางไปคือ frozen นะครับเราดูตรงนี้เลย frozen ทีนี้เราให้เราไปฟาร์มอื่นครับที่เราไม่ได้วางลิงไว้ผมจะไปฟาร์ม3แล้วกันเพราะว่าวางลิงที่ยังไม่หิวไปนี่คือตัวนี้ trade ไม่ได้นะครับทีนี้เราก็จะไปหาลิงครับลิงที่เรา ทำ bug อยู่เมื่อกี้ตัวนี้ frozen ปุ๊บ พอเข้ามาแล้ว เรากลับไปฟาร์มเดิม ไปฟาร์มที่เราทำ bug แล้วก็รอมองลิงนะครับดูซิว่ามันจะมานอนไหมให้มันมาถึงก่อนแล้วเราค่อย trade นี่มันมาถึงปุ๊บทีนี้เราก็ add ไปโอเค trade complete 2.10 ก็จะกลายเป็น 2.10 ครับ ใช่ลิงไปแต่ buff ยังอยู่ <laughs> เอาเรื่องจะจัดต่อไปตัวช็อคเราจะขึ้นมาเท่าไหร่ไหนดูซิ2.19 อ่ะทำเหมือนเดิมครับ step เดิมอย่าลืมนะถ้าใครจะทำ bug ตัวแค่ตัว2ตัวเราก็วางลิงหลายๆตัวได้เลยแล้วก็ trade ทีเดียวนะครับ มันจะได้ไม่ต้องวางทีละตัวมันเสียเวลาสูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ฟาร์มที่3ทีนี้ก็เลือกเราเลือกเป็นช็อกเก็ตนี่ไว้โอเคทีนี้ก็กลับฟาร์มเดิม รอลิงมานอนครับต้องลิงนอนก่อนนะไม่งั้นไม่ติดนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ทำความสามารถของมันให้กับแมวเราปุ๊บaccept ไปเลยจริงๆผมมีลิงเยอะมากๆนะครับแต่ทุกตัวล้วนแล้วหิวข้าวครับ <laughs> แต่ผมจะเอาไปทำก็คงไม่ทันเพราะว่าพรุ่งนี้3 ทุ่มก็จะ ตามนั้นพรุ่งนี้3 ทุ่มก็คงจะ แก้แล้วเราก็วางลิงตัวต่อไป 2.19 กลายเป็น 2.28 ครับ เพิ่มมาทีละนิดนึง แต่ก็ดีก็ไม่เพิ่มเดี๋ยวผมไปทำอีกทีนอกรอบอันนี้มาสอนก่อนละกันสอน super combo bug bug เดียวเราไม่ทำเราทำ2 bug รวบ <laughs> อ่ะไปที่ฟาร์ม3เลือกลิง จริงๆใช้ช่องว่างข้างล่างก็ได้นะฟาร์มเดิมรอลิงมานอนครับ รอดูลิงมานอนปั๊บขึ้นยัง โอเคขึ้นแล้วเราก็ accept ไปอ่ะตัวสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะทำนะฮะตัวสุดท้ายละกันเพราะว่าที่เหลือของผมหิวข้าวหมดเลยแล้วก็ตัวรองอีกเป็นแบบ ตัวรองอีก 10-20 ตัวคือ <laughs> หิวข้าวหมดเลยลองไปเช็คมา แล้วก็ไม่ได้ AFK ไว้ด้วย คือมันตอนแรกกะจะไม่ทำแล้วไง คิดไปคิดมาทำดีกว่าเดี๋ยวมันแก้แล้ว <laughs> ขอทำก่อนละกัน อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.36 คูณ 2.36 ตัวสุดท้าย ยัดลงไปกับรอมานอน รอน้องมานอน โอเค และเราเทรดเลย accept ไปเลย ส่วนตัวที่เหลือ รอมันหิวข้าวครับ <laughs> รอมันหิวข้าว จริงๆ ถ้ามีแมว rainbow ก็ดีนะ หรือแมวส้มยักษ์ก็ได้นะครับ มันจะดีมากๆเลย โอเค ทีนี้ฮะ วางกบไป ค้างเลยถึงกับค้าง ไม่ใช่แค่แมวนะครับ ที่ทำได้ก็คือทำได้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึก เจ้าตัวเฟรนช์ฟรายให้เลเวล เจ้าตัวฮอทดอกไส้กรอก ทุกตัวทำได้หมด และคูณก็ทำได้ บั๊กนี้นะครับ เราแค่ต้องมีลิงหิวข้าว ลิงอดอาหารอ่ะ ขอเปลี่ยนฟาร์มแป๊บหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ออกจากเกมนะฮะ บั๊กลิงหาย แต่บั๊ก เขาเรียกว่าบั๊กกล้ามไม่หายนะครับ ผมบอกก่อนว่าบั๊กกล้ามจะไม่หาย แต่บั๊กลิงจะหาย เราทำบั๊กลิงใหม่นะครับ ถ้าออกจากเกม Master Grand Master โอเค โอ้โห แม่ง โอ้โห คือ lag อะไรครับพี่โอ้ lag อะไรอ่ะ แล้วคูโอ้โห คือวางตอนแรกวางไม่ติดครับ แล้วพอวางติดทีนี่คือไปกันเต็มเลย <laughs> เสียดายอ่ะ เนี่ย วางไม่ติดนะ Advance โอเค Advance วางไป โอ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ แล้วก็ Godly โอเค ติด โอ้เสียดาย เสียดายมากๆ อ่ะเก็บมา เก็บมาเฮ้ย lag จริงครับ lag จริง ทำบั๊กซะเซิร์ฟ lag เลย <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับ บั๊กลิงไม่สามารถทำ stack กันได้นะครับ ก็คือทำทีเดียวก็คือลิงตัวเก่าที่ทำบั๊กไปแล้วไม่สามารถที่จะเอากลับมาวางได้เหมือนเดิม พูดง่ายว่าเราต้องออกเข้าเกมใหม่ถึงจะเอาใช้ตัวเก่าในการทำได้ งงไหม <laughs> ผมว่าผมเริ่มงงกับตัวเอง ความกว้างของวงแมวก็คูณนะ แล้วก็การนอนนานของมันก็คูณเข้าไปอีกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ทำบั๊กกล้ามแล้วอย่าไปยัดหัวสมองมันนะครับ ไม่งั้นบั๊กกล้ามหาย โอเค คืออันใหญ่มากๆ ตอนนี้ ลองอีกสักรอบได้ไหม อันใหญ่จริงครับ แต่ก็อยากได้แบบอันใหญ่กว่าเก่าโอ้ย <laughs> คือที่โอ้ยไม่ใช่อะไรนะ คือมัน lag ครับ ทำบั๊กเล่นบั๊กจนมัน lag แล้วอะตอนเนี้ย แล้วก็สามารถ trade ลิงกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ ผมเสียดาย master มากเลยตั้ง 3 ชิ้น แมวคนไหนนะครับ ถ้าแมวนอนไม่พร้อมกัน เราก็แค่ไปที่เซตที่ไปเซตอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเซตเดิมอู้อันนี้อันใหญ่อยู่ แต่ไม่สุดครับ ไม่สุด ถ้าติด lucky นี่คือ ผมว่าอันของผมน่าจะใหญ่ อะไม่หมายถึงโบนะ <laughs> ผมหมายถึงโบนะ น่าจะใหญ่กว่าอันเก่านะโคตรจะโกง รีบทำดีกว่า ผมว่ารีบทำดีกว่า โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ ฟาร์มลิงเพิ่มนอกรอบ อันนี้ผมยังไม่พอใจเท่าไหร่ ว่าจะฟาร์มเพิ่มนอกรอบสำหรับลิงเนาะ เจ้าตัวนี้ ตัวที่เหลือมันยังหิวอยู่นี่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปและบ๊ายบายนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยครับผม เจอกันครับ
What?